วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูอะไรกันเนี่ยครับ มาเลย นี่เจอแล้วครับ เมื่อวานช่วงบ่าย น้องผึ้งเขาอพยพออกไปแล้วนะฮะ หลังจากที่อยู่ด้วยกันอย่างเกรงอกเกรงใจมาประมาณครึ่งปีได้ ผมจะ ใช้บันไดปีนขึ้นไปเก็บมา เพราะคิดว่า ในนี้น่าจะมีไข่ผึ้งอยู่นะครับ ถ้าเกิดมีไข่ผึ้งอยู่จริง เราก็คงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ แต่ถึงไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นการพิสูจน์ไป ว่าผึ้งที่ทิ้งรังแล้ว เขาจะหลงเหลืออะไรไว้บ้าง เพราะว่าผมหาข้อมูลใน Google แล้ว ก็ไม่เจอนะครับ ว่าในรังผึ้งที่เขาทิ้งรังไปแล้วเนี่ย จะมีอะไรอยู่บ้าง นี่ก็บ่ายแก่ๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าผึ้งไปหมดหรือยังนะครับ ต้นมะม่วงต้นนี้ จริงๆแล้วผมจะตัดให้เขาเตี้ยนะครับ แต่ว่าปีนี้ตัดแต่งไม่ได้ เพราะว่ามีผึ้งมาทำรังอยู่เนี่ยแหละครับ เราเข้าไปดูกันเลย นี่บนนี้บนนี้ เหมือนว่าเพิ่งจะไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาบันไดมาปีนเลยดีกว่า ตอนนี้บันไดเราพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปเลยนะครับ คือ รังขนาดใหญ่มากฮะ เข้าใกล้ไม่ได้ ล้นจอ ตรงขั้วที่ต่อระหว่าง รวงผึ้ง กับต้นมะม่วงนี้ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ข้างในก็ออกเกลือกลวงๆ เดี๋ยวผมจะใช้มีดพับนี้นะครับ กรีดเลาะออกมานะครับ ก็ของเราออกมาลักษณะนี้ ตอนนี้เราได้มาแล้วครับ นี่ เทียบกับมีดดูนะครับ มีดที่ผมใช้ตัด ก็จะเปื้อนไปด้วย ไข่ผึ้ง เคลือบไปอย่างนี้นะครับ ก็มีลักษณะเหมือน เทียนนะครับ ส่วนตัวรวงเขา ก็จะเนื้อแบบนี้ โอเค ทีนี้เรามาวัดกันดูดีกว่า ตรงที่กว้างสุด นี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 88 เซนติเมตร แล้วมาดู ตรงที่ยาวที่สุด ก็ 98 เซนติเมตร นี่นะครับรวงเขาก็จะเป็นรวงเปล่าๆ เวลาเราจับแรงหน่อยนึงเขาก็นี่ครับยุบเลย แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมลองหักดูนะ เอา ต้อง มือนี้ นี่ครับหักออกมา ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ผมสงสัยว่าไอ้นี่หรือเปล่าคือไข่ผึ้ง เดี๋ยวเราจะลองเอาไปต้มดูนะครับ ดูว่าเมื่อเจอความร้อนเขาจะละลายหรือเปล่า ถ้าเป็นไข่ผึ้งจริงๆ เขาต้องละลาย แล้วก็ลอยอยู่บนน้ำ เราค่อยตักเอาส่วนนั้นมาพัก เพื่อให้แข็งตัวแล้วกลับมาเป็นแผ่น เป็นก้อนอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค เราไปทดลองขั้นตอนต่อไปเลยดีกว่า ตอนนี้ผมต้มน้ำร้อนแล้วนะครับ เราก็ จะหยอดรวงผึ้งลงไปเลยดีกว่า ชิ้นหนึ่งชิ้นที่ผมหักมานะครับ แล้วเราจะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น หยอดลงไปแล้ว ดูเหมือนว่าเขาละลายนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมใส่รวงผึ้งลงไปทั้งหมดเท่าที่มีแล้วนะครับ หลังจากที่ต้มไปจนน้ำเดือด และรวงผึ้งทั้งหมดละลายแล้วนะครับ ผมก็ตักกากแยกออกมา ซึ่งจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนน้ำที่ได้ จากการแยกกากออกไปแล้ว ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ต่อจากนี้เราก็จะรอให้แข็งตัว แล้วค่อยช้อนเอาชั้นที่เป็นไขมันแข็งข้างบนออกมานะครับ เดี๋ยวเรามารอให้แข็งตัวกันครับ ผมวางทิ้งไว้ทั้งคืน สายๆของอีกวันหนึ่งก็ได้สภาพนี้เลยนะครับ แข็งไปแล้ว นี่ครับเขาก็จะแยกชั้น ข้างล่างก็จะมีน้ำ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นไขมัน สำเร็จแล้วครับ นี่ ผมใช้วิธีตัดแบ่งเลย ในเมื่อแงะไม่ออกก็ตัดแบ่งเลย ตัวไขมันก็จะแยกตัวอยู่ชั้นบนแบบนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นชั้นของน้ำ เททิ้งเลย เป็นปุ๋ยไปเลยนะครับ นี่เป็นปุ๋ยให้มอนสตาร่านี่แหละ ผมมีแผนว่าเดี๋ยวจะไปเคี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวนะครับ ทำเป็นลิปบาล์มใช้ในหน้าหนาวครับ เพราะช่วงนี้อากาศแห้งมาก กลิ่นเขาดีมากเลยครับ เป็นกลิ่นของน้ำผึ้ง ก็คือกลิ่นของเกสรดอกไม้นะครับ จากที่เราหั่นเป็นชิ้นๆเมื่อกี้ ผมนำมาหลอมครับ เอามาเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เพื่อเก็บไว้ใช้นะครับ บางส่วน ก็เอาไปผสมกับน้ำมันมะพร้าวนี่นะครับ ในอัตราส่วน1:1 ก็จะได้ออกมาเป็นลิปบาล์มครับ ลิปสติก เอามาเป็นแท่งแบบนี้ครับ แล้วถ้าเกิดเราผสมในอัตราส่วน ไขมันผึ้ง1ส่วน ต่อน้ำมันมะพร้าว2ส่วน ก็จะได้ออกมาเป็นครีมทาผิวแบบนี้ครับ และนี่ก็คือ2ผลิตภัณฑ์ ที่ผมทำออกมาได้จากไขมันผึ้งที่เก็บมานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ